วันนี้เรามาดูตัวละครที่ใหญ่สุดในโลกอนิเมะกัน เริ่มจาก 10 หาง 1 กิโลเมตร ซึกสะซึนางิ 1 กิโลเมตร สัตว์หางของคางูยะ 1.2 กิโลเมตร มูน 2.5 กิโลเมตร ราชาอีกา 3 กิโลเมตร เดลอส 4 กิโลเมตร ตะขาบอาวุโส 5 กิโลเมตร เกาะเต่า 5 กิโลเมตร เดคาบัตสึ 8 กิโลเมตร ราชากวาง 10 กิโลเมตร ช้างสุนิชา 35 กิโลเมตร ราชาม้า 50 กิโลเมตร ราชางู 220,000 กิโลเมตร งูไทปันอวกาศ 80 ล้านกิโลเมตร เทพเจ้ากูเม่ 190 ล้านล้านกิโลเมตร กันเซโบมาหุ่นยนต์ของแอนติสไปรัล 5,200 ล้านปีแสง ซูเปอร์เทนกันทอปปะกุเรลากัน 52,000 ล้านปีแสง ซูเปอร์เชนลอน 57,000 ล้านปีแสง และสุดท้ายกิกะดิวเบกท่าไม้ตายของหุ่นยนต์ตัวเมื่อกี้ 528,000 ล้าน